ครับ ช่อง YouTube ทุกท่านวันนี้ผมก็มีพระร่วงนั่ง เป็นพระรูปหล่อนะครับพระรูปหล่อ นี่ครับ พระรูปหล่อพระร่วง นั่งทรงเครื่องนะครับ เป็นพระที่ หาชมได้ยาก เป็นพระ รูปหล่อของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาให้ท่านช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ เพื่อว่า ท่านไปพบไปเจอที่ไหนนะครับเป็นพระเก้าเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นพระร่วงนั่งของหลวงปู่บุญ นะครับเป็นพระรูปหล่อ ดีไปทางคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมแคล้วคลาด โชคลาภนะครับ เอามาให้ช่อง YouTube ที่ติดตามผมได้รับชมกันนี่ครับด้านล่างครับจะมีรอยตะไบจะมีรอยช้อนะครับ เหมือนจอของหลวงปู่ทวด เอามาให้ YouTube ได้รับชมกันนะครับนี่ครับ เป็นพระรูปหล่อมีดินเบ้านะครับนี่ครับ คราบเบ้า บนก็จะเป็นหมวกนะครับ แล้วก็จะส่งเครื่องนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นยัน ของหลวงปู่บุญนะครับนี่ครับ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชม นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นยัน นี่ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดพลังไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ